บันทึกเลยเออ ตั้งหา สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้กำลัง สิไปเก็บผักพี่น้อง สิไปเก็บผักเบื้องพุ่นเนาะ เก็บผักอันนั้นผักน้ำพี่น้อง ครับ เออยังยังไม่เพิ่งเต็งต้องเหรอจังเหรอเออจังเออสิเก็บผักน้ำอยู่นั่นเนาะ เบื้องพุ่นพี่น้อง สิลองขี้เหงื่อ เออ กี่ได้อีกบ่ ไปหยาเด้อ เยอะ ติ๊กติ๊กน่ะ โอ้ เออกล้ำเหรอกล้ำเหรอ อันนี้จะลองพี่น้อง โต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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้ โอ้โอ้ มันไม่ได้หรอกทางรถมันแน่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ขี่เหือใหญ่เลยครับ โอ้บ่ได้บ่ได้ ตักแน่ก็มีจะได้จึงออก
เออ
ฮะ
เออ
โยมให้แล้ว
อ่ะฮะ คุณอีกที่เลย
ไปปุ่นกี่ มันถูกทางอ่ะความมาครับ แล้วกูติ๊กก็ไป
เออเออมาตรงจังมา ตรงการ มวยละหุ่น
โอ้ยด้านเด้
มวยเราอยู่อย่างนั้น
Ami anggotanya.
หาได้นะ นั่งหาได้
Ami semua.
ฮะ
Anggotanya.
เออนี่กล้ำ ไปหาทางเงิน
Ini semua.
ดักเลยนะฮะฮะเนาะ
Semua.
ไป เออ
เออนั่นไป
โอ้นักก็มาตั้งแต่ไหน
ไหนตั้งแต่ไหนครับ
แต่เลยไปร้านไปเลย
ต่อตั้งไม่ได้ ตั้งทงตาอันเขา อะไรกันนั้นคอยอาศัย
เก็บกำ
เก็บอาเสือตั้งมองเสือปัดจะเก็บ
โอ้โอ้โอ้เล่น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 น่ะ เยอะเราเราตามดู เยอะดีมันจวนกัน
ทำมือต้องจอด
ไม่รู้
เออบ้านนี้เราเราคน
ตอนนี้กำลังขี่เหือ จำเรื่องละนะ
เอา
จำเรื่อง อ่ะ สี่นาทีเนาะ ไปสี่นาที
สาม
สามนาทีเนาะ นี่กำลังพายเรือพี่น้อง ไปหอดเดี๋ยวทางพุ่นแล้ว อ๋อ มันไปได้เลย อ่ะบันทึกบันทึก บันทึกบันทึก ไปบันทึกอ่ะ ตอนนี้ก็นี่แหละทีมงานทุกคน นี่กับน้องสองคนเนาะ กำลัง กำลังพายเรืออยู่ โอ้โหเรือมาใกล้พี่น้องเรือเหงา นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ใกล้ฮอดทางนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางเมืองพุ่นก็อยู่พูน ขี่เรือมาพี่กับ น้องสองคนเอ้ย มันเตอเกี่ยวอองอุ้ยไง แต่มันเจอกันเอาไอ้กันนะ รักกันเจอมั้งนั่นนะ โอ้โห เก็บผักน้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็ เก็บผักเก็บหญ้าไปเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ตัวจริงเลยบ่แม่นี่ นี่พี่น้อง นี่เพิ่นมาอย่างนี้ โอ้ยเจ็บมือไว้ นี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ก็เวลา ค่ำๆแล้วพี่น้อง แล้วเฮาก็สิ ไปเด็ดฝักเบืองนั่นอีกเนาะ วันนี้ก็หาก็ได้ หน่อยนึงเนาะแต่ประมาณนะ ได้บ่โลนึง ฝักน้ำปานนั้นแหละ ก็พอได้ซุปอยู่ตอนแรง ปลาสยานเลยเว้ย โอ้